ค่ะ
อ่ะตอนนี้ กระเนื้อกระ สาวไว้แรกแย้ม <laughs> แรกแย้มไหม ขออันนี้เพิ่ม อ่ะอย่ากระพริบตา เธอดู เธอดู แล้วก็ไม่ปิด
ต้องปิดไฟ
ปิดให้หน่อย เธอดู หลุดแล้วนะ เนี่ย
หายไปเลยค่ะ
แล้วเธอก็ไม่ปิดเครื่องดูดควัน
จริงค่ะ
<laughs> ลืมนะมัวแต่ตื่นเต้นเธอดู เราจะเปลี่ยนหน้าเราไปตลอดกาลเลยนะ ไม่รู้จะบอกยังไง
หายไปแล้วคุณมิมี่
โอ้ยอีหน่อยหมดไอ้แก่มาใครจะยิงให้เนี่ย เริ่มเครียดแล้ว <laughs> ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลยเหรอทำไมดูชิลมากเลยเจ็บไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บเลย โอ้โห เธอคุณพระคุณเจ้าดวงดาว ดวงดาวพร่างพราย
ดวงดาวพร่างพรายค่ะ
ในกาแล็กซี่อ่ะ เธอ
อืม
<laughs>
หาอยู่ตรงไหน
มันจะหมดแล้วนะ เก็บมากี่ปีนะ
4-5 ปีได้
โอ้แล้วหมอไหนเราออก5 นาทีอ่ะ
ไม่ถึงเลย <chuckles>
<laughs> ไม่ถึง5 นาทีด้วย อ่ะ เมื่อกี้มันเป็นยอมเลยนะ อ่ะ
อืม
เหลือโซนนี้นะ เมื่อกี้เราออกโซนนี้นะ เหลือโซนนี้นะ
ครับ
อ่ะ ต่อนะ
ต่อนะคะเครื่องดูดควันเสียงดังเหมือนเดิมค่ะคุณมิมี่
ตอนนี้เรากำลังยิง CO2 นะครับกะเนื้อติ่งเนื้อนะครับ
นิดนึงนะ
60 จุดค่ะ
นี่หมอแนะ control พลังงานจากระยะยิงนะคะ มันสามารถ control พลังงานจากระยะยิงได้นะ พวกนี้ พยาธิสภาพมันไม่ได้เกิดลึก ถ้าเราใช้พลังงานเยอะอะ แผลมันจะแบบ แผลมันจะเยอะ อันนี้ถ้าเกิดมองไม่เห็นแผลก็ทายาปาดไปเลยนะ
ทาทั่วๆเลยนะคะ
ข้างหน้าได้เลย
เห็นอย่างนี้นี่
70 จุดค่ะ
จะ100 เมตรแล้วนะ
ใช่ค่ะนี่แค่ฝั่งเดียวเองนะคะ
เก็บมา 4-5 ปีเนาะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราแล้วออก5 นาทีเนาะ กะฝรั่ง โอเค เรามาจากไหนอ่ะ
มาดูกันค่ะ
นิวซีแลนด์ค่ะ
นิวซีแล
นิวซีแลนด์เห็นหรือยังล่ะ
นด์
ทุกคน ขนาดกะยังต้องบินมาจากนู่นนิวซีแลนด์นี่โอ้โห10 ชั่วโมงไหมนั่งเครื่อง
ใช่11แล้วก็มีต่อเครื่องมานี่
11แล้วก็
โอ้
ด้วยค่ะ
ต่อเครื่องอีก
ใช่
แล้วเรารู้จักหมอแนทได้ไงอยู่นิวซีแลนด์นะ
เจ้าของร้านไทยอะค่ะ
เหรอ
เจ้าของร้าน
ใช่
เจ้าของร้าน
อาหาร
ใช่
อาหารน่ะเหรอ
อ่าค่ะ
แล้วเขามารู้จักหมอแนทได้ไง
TikTok ค่ะ
<laughs>
<chuckles> ทีแรกหนูว่าจะไปทำพิโก้แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าไปหาหมอแนทก่อน
โอ้ตายแล้วไปหาหมอแนทก่อนเลยไม่ได้ไปพิโก้เลย
ใช่ ใช่
<laughs> เดี๋ยวเรากลับไปดูไลฟ์ของเราเองนะ
ค่ะ
ใช่
ตอนนี้แผลอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้ว <laughs> เธอหน้าเธอจะใสขึ้นมากนะ โอ้โห คุณพระคุณเจ้า ก็เก็บมาให้หมอแนทเท่าไหร่นะ 4-5 ปี
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> นี่แล้วนี่สิวนะเนี่ยทุกคนวันนี้มาหลายโรคนะอันนี้มีสิวมีรอยเดี๋ยวเคลียร์สิวให้ด้วยนะโอ้ตอนนี้ วันนี้ ยังไม่เจอคนไทยเลย <laughs> วันนี้อเมริกา3เขต
ใช่ครับ
อังกฤษนอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์ออสเตรียและออสเตรเลีย <laughs> และจบด้วยนิวซีแลนด์เนาะ <laughs> เราก็อยู่ใกล้ๆกับออสเตรเลียนี่
ใช่ค่ะ
ออสเตรเลียมาทุกวัน ตอนนี้นิวซีแลนด์เริ่มเยอะแล้วก็เลยงงเพราะว่าไกลมากไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่งเครื่องจนเหนื่อยเลยต่อเครื่องอีกเนาะ
ใช่
เกลี้ยงเลยค่ะ
อ่ะดูนี่
เทียบกันสองข้าง
อันนี้คือ before ทุกคน อันนี้ before เธอ
โอ้ คือถ้าดูอีกฝั่งหนึ่งคือต่างกันเลยนะครับ
ดวงดาวข้างค่ะ
อันนี้ before อ่ะให้ทุกคนดู before อันนี้ after
โอ้
after that นี่
นี่
ดู
ใส่ไปเลย
และนี่ <coughs> เห็นหรือยัง ว่ามัน5 นาทีเนาะเปลี่ยนชีวิตเราเลย อ่ะใครมีคำถามก็ถามได้
เกลี้ยงไปแล้วข้างหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
เราจะยิงต่อแล้วเราไม่รอแล้ว กดไฟต่ำ ที่จริงเขาจะมารักษาฝ้า แต่ว่าฝ้าแทบไม่มี
กระเด็น
คืออย่างนี้เวลาเด็ก เลข3อ่ะ3ต้นๆอ่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นฝ้าค่ะ แต่ว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอ่ะเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะรักษายังไงใช่ไหม
80จุดค่ะ
ใช่
เราก็เลยต้องมา หาหมอแนทก่อนพิโคเนาะ <laughs> อ่ะแล้วไปจองพิโคไว้แล้วยังเนี่ย
ไม่ค่ะยัง
โอ
เกือบแล้วค่ะ
้เกือบแล้วเหรอ แล้วใครจองพิโคแล้วจะมาหาหมอแนทห้ามพูดชื่อหมอแนทเด็ดขาด เดี๋ยวเขาจะโกรธหมอแนทนะ เขาจะเอาระเบิดมาปาแล้วเนี่ยคลินิกอื่นอ่ะ
90จุดค่ะ
<laughs> บางทีคนไข้เราก็ซื่อโอ้ที่จองไว้ไม่ไปจะไปหาหมอแนทเงี้ยไม่เอานะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเขาโกรธหมอแนทนะ
มีคุณสยามถามว่าอยากรักษากระแดดค่ะรักษายังไงคะ
กระแดดล่ะคะ
ใช่ครับ
กระแดดเนี่ยต้องดูว่ามันหนาแค่ไหน ถ้ามันระยะแบบมันอยู่นานแล้วมันแบบ มันเริ่มนูน
100 จุดค่ะ
อันนี้อาจจะจี้แบบนี้ได้แต่ถ้ามันเรียบ พวกนี้อาจจะต้องใช้ พิโคยิง แต่ต้องตรวจร่างกายเสมอว่ามีฝ้าด้วยไหมเพราะว่าถ้ามีฝ้า ปนกระเนี่ยต้องรักษาฝ้าก่อนนะคะ ไม่งั้นนี่ฝ้ามันจะดำขึ้นมาเลยนะ
มีคุณพลอยครับบอกว่าอยากรักษาฝ้ากับคุณหมอแนทมากเลยครับ แนะนำนะครับตอนนี้มีโปรอยู่นะครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลย วันนี้
100 จุดค่ะ
คุณอะไรนะเมื่อกี้ที่จีอ่ะ
คุณพลอยครับ
จากประเทศอะไรแนะนำตัวก่อน
<laughs>
<laughs> อันนี้นิวซีแลนด์ วันนี้เจอ คนไทยเคสเดียวเองมั้งอยุธยา
120 ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมอยุธยา
จากอยุธยาค่ะ
ที่เจอเนาะ
เป็นติ่งเนื้อตามคอรักษายังไงคะนี่เลยครับ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ชื่อเหรอ
นี่เรากำลังยิงกันอยู่เลยครับ
นี่แหละ รับวันละกี่เคสนะ
รับวันละ1เคสเท่านั้นนะครับรีบจองได้เลยนะ
แล้วเธอจะไปโฆษณาทำไมเยอะอย่าแชร์เยอะ เรารับวันละเคสพอแล้ว
อืม
130 จุดค่ะ
ที่จริงเป็นหัตถการที่สวยเร็วกว่าโบท็อกนะ
ใช่ครับ
โบท็อกนี่ยังต้องรอตึงใช่ไหม
จริงครับ
อันนี้ไม่ต้องรอเลย
อันนี้คือ ถูแป๊บเดียวหายเลย
คนไข้ถามว่าแบบหมอแนทซื้อยางลบที่ไหน <laughs> ไม่ซื้อยางลบ
ใช่
140 จุดค่ะ
อ่ะดูซิว่าจะถึง200ไหมอ่ะ ดูเหมือนไม่เยอะนะแต่ก็เยอะนะ เจ้าของร้านอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะปิด เจ้าของร้านอาหารเอาอย่ากระพริบตา
นี่ครับดูกันได้เลย
ว้าว
เธอ
หายไปแล้วค่ะ
มัน disappear ได้แบบ เราไปดูในไลฟ์ของเราตัวเองนะ
ได้ค่ะ
คือแบบหน้าเราอ่ะเป็นแคนดิเดตที่ดีมากอ่ะไม่รู้จะบอกไงรู้ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
คือเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำนี่แบบ จะเสียใจ <laughs> ฉันพูดเวอร์ไปหรือเปล่าแต่
มันหายไปจริงๆ
ว่า คือฉันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะ คือแบบ มันเหมือนแบบเกิดมาเพื่อเธอเลยนะเครื่องเนี้ย <laughs> เธอดู เธอดู
หายไปเลย อืม
และเขาอะแบบผิวขาวอะคือผิวขาวอย่างเงี้ยเห็นนะเด่นอย่างเงี้ยมันชัดไงใช่ไหม มันเห็น100 เมตรไง แล้วพอเอาออกอะ เรากลับนิวซีแลนด์รอบนี้ถ้าคนทักทั้งอำเภอทำไงเนี่ย นิวซีแลนด์มีอำเภอไหม <laughs> เธอดู มันสวยเร็วขนาดนี้เลยเธอดู
จริงครับ
หายไปแล้วนะ เก็บมาตั้ง 4-5 ปีอะเราเคยรู้ไหมมันจะออกได้เร็วขนาดนี้เคยรู้ปะ
ไม่ค่ะ
ไม่เคยรู้เลยเหรอเราคิดว่ามันจะต้องลำบากยากเย็นในการเอาออกใช่ปะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเธอดู
มีคนถามว่าคุณพวงไพเขาบอกว่าแสบไหมคะรู้สึกแสบไหมครับ
แสบไหม
เออไม่ค่ะ
เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าพลังงานอะ มันมินิมอลมากคือแสบไม่แสบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพลังงานด้วยนะถ้าพลังงานเยอะ
ใช่
แบบ หมอแบบซัดพลังงานเยอะโดยที่แบบเม็ดเล็กขนาดเนี้ยอันเนี้ยมันก็จะแบบแสบเยอะผลข้างเคียงเยอะเพราะฉะนั้นพลังงานมันต้องพอเหมาะกับโรคคนไข้อ่ะ คือเขาไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ไม่ได้มีรากก็ไม่จำเป็นต้องซัดพลังงานเยอะเพราะว่าแผลจะหายช้าอีก นะอันเนี้ยแผลอยู่ไหนอ่ะ
ไม่
หาไม่เจอเลย
เห็นแผลค่ะ
อ่ะเก็บรายละเอียดแล้วนะ
เก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ
อ่ะต่อนะจี๊ดๆหน่อยนะ
เสียงดังเหมือนเดิมนะคะ
เบาพลังงานมินิมอลมากลูกเอ้ย <laughs> ดูเม็ดนี้ เห็นไหม อย่ากระพริบตานะ
ครับผม
150 จุด
ดูนะ
อืม ไปแล้ว
ฮะเอ๊ะหายไปไหน
สวัสดี
หายไปไหนคะ
เอ๊ะหายไปไหน
<laughs> หายแล้วนะเราจำตรงจมูกเราได้ปะ
ได้ค่ะ
เก็บมา5 ปีหมอแนเราออกให้แล้วนะ หายไปเลย
ไม่ถึง5 วินะครับเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ถึง5 วิอะ จริงๆถ้าเราไม่เมาส์มอยไม่ไลฟ์นี่เราเร็วกว่านี้นะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะต่อนะ คือถ้าไม่ทำนี่เสียใจเลยเนาะ ตากล้องเนาะ
ใช่ครับ
ผู้ช่วยว่าไง
เห็นด้วยค่ะ
หมอเนี่ยก็เสียใจ
ถือว่า ถือว่าเป็นหัตถการที่เร็วมากนะครับผลลัพธ์
เพราะว่า เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะจ๊ะ
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณคนคิดค้นเครื่องด้วยนะ <laughs> แล้วก็ขอบคุณตัวเราด้วยถ้าเราไม่เชื่อเจ้าของ ร้านอาหารเนาะ
เจ้าของร้านอาหารที่ไม่สนุกเลยค่ะ
ใช่
<laughs> ใช่ไหมต้องขอบคุณตัวเองด้วยนะ
มีคนคอมเมนต์บอกว่าสุดยอดเลยครับ หายไปเลยมองไม่เห็นเลย
160 ค่ะ
แล้วเนี่ยสิวเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์สิวให้ด้วยหน้าจะได้ใสอันเนี้ยสิวนะ มันสุดยอดขนาดนี้
อันนี้จะเป็นรักษากระเนื้อติ่งเนื้อนะครับ
170ค่ะ
ขี้แมงวัน สิวและรอย โอเค มาทุกโรคเลยเหรอลูก <laughs> ไม่เวลาคนไข้ต่างประเทศมาก็จะแบกมาหลายโรคหน่อย
เหมาค่ะเหมา ใช่
วันนี้เจอทั้งฝ้าเนาะ
ใช่ค่ะมีฝ้ามีหลุม
เจอทั้ง กะเนื้อกะตื้นกะ ลึก กระแดดเอาเนาะ ซึ่งปกติอะถ้าต่ำกว่า35ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นฝ้านะ ถ้าจะวินิจฉัยฝ้าในคนต่ำกว่า35เนี่ยต้องดูดีๆว่าใช่หรือเปล่า ฝ้าจริงหรือฝ้าลวงบางทีเป็นฝ้าลวงนะ หมอเนี่ยตั้งชื่อเองฝ้าลวง
ฝ้าลวง ฝ้าลวงนี่เป็นยังไงครับเนี่ย
<laughs> ก็คือวินิจฉัยผิดไงคิดว่าเป็นฝ้าแต่
อืม
มาถึงไม่ใช่ฝ้า มาถึงเป็นโรคแบบปานแต่กำเนิดก็มี
อืม
บางคนเป็นกระลึกกระแดดแล้วมันฟิวกันอะ
อืม
แล้วบางทีมันงงอะ
อ๋อ
ดูยากอะไรเงี้ย
ครับ
ทำไมถึงต้องวินิจฉัยเพราะหมอเนี่ยใช้อาวุธรักษาไม่เหมือนกัน คือแต่ละอันน่ะมันจะใช้อาวุธไม่เหมือนกันหมอเรามีอาวุธเยอะแหละแต่ก็เลือกให้ถูกนะ ถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะเพราะบางทีมันดำกว่าเดิมไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ไม่รู้หรอกเป็นอะไรเพราะว่าหมอเนี่ยก็เรียนจนแก่นะ <laughs> ก็จะแบบ <laughs> จริงๆมันต้องดูทุกวันน่ะพวกนี้ต้องดูแบบ ดูไปเรื่อยๆอ่ะหมอเราก็ต้องดูผิวคนไข้ตลอด ห้ามตาบอดสี เพราะว่าถ้าตาบอดสีอ่ะไม่ได้เลย สีบ่งบอกความลึกของโรค
อืม
ถ้าสีน้ำตาลอ่ะแปลว่าอยู่ตื้นๆเห็นปะแต่ถ้าอยู่สีเทาอย่างเงี้ยแปลว่าลึกแล้วนะ ถ้าสีเทาดำนี่สุดยอดแล้วนะ บางคนดำเทานัวอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เม็ดสีตกไปลึกสุดใจถูกต้อง
ลึกสุดใจ
โอ้โหลูกเอ้ย
เนียนกริบเลย
เกรียงกริบค่ะ
ไม่ต่างจากแบบต้นคลิปมากเลย
disappear โอเค อ่ะพอไหวไหมลูก
ได้ค่ะ
เป็นไง โอ้ เหนื่อยมาก ดวงดาวพร่างพรายนะคะ
ใช่
กี่เม็ดนะลูก
172 เมตรค่ะ
เลขมงคลนะ172 เม็ดนะตอนนี้ ที่เหลือคือคนไข้แค่ขยันทายาบกยาแบบไม่กลัวเปลืองนะคะงดเที่ยวทะเลภูเขาตีกอล์ฟ2 อาทิตย์แค่นั้นได้ผิวใหม่เลยแล้วก็ดูแลดีๆคำถามคือกลับมาได้ไหมกลับมาได้แต่ว่าก็หลายปีอะลืมหมอแนทอะโบท็อกนี่6 เดือนมันก็หายแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ
อันนี้เกินโบท็อกไปแบบ beyond ไม่ต้องกลัว
จริงครับ
นะคะ
ค่ะ
อ่ะมีคำถามไหม
อืม
มีคุณใบเขาถามว่ารักษาหลุมสิวต้องใช้พักฟื้นกี่เอ้ยต้องพักฟื้นกี่วันครับ
ค่ะ อาตีไปว่า3 วันอะบวมหนักมากเธอเพื่อนรู้ทางอำเภอแน่นอนว่า 3 วันแรกเข้าที่เข้าทางประมาณ7
ใช่
วันนะคะถ้าจะไปทำงานเพื่อนเพื่อนรู้อยู่นะ3 วันแรกเธอคิดว่าเพื่อนเธอจะบอกเพื่อนเธอไหมหรือเธอคิดว่าจะไหว้พระสวดมนต์ <laughs> เขาขอลาสัก7 วัน นะคะ
ครับ
ไหว้พระสวดมนต์ไม่มีอยู่จริงแล้วตอนนี้ <laughs> จ้าโอเคอ่ะเร็ว
ครับ ไม่มีนะครับมีคนติดตามคุณหมอแนทมานานมาก
โอเคอ้าวคุณมิมี่มีอะไรจะถามไหมเมื่อกี้บอกมีอะไรอยากถามอะไรไหม
เอาไม่มีค่ะจะพูดว่า <chuckles>
ไม่มีแล้วโอ้เมื่อกี้อาจจะกำลังถามวันนี้ตอบให้แล้วนะคะโอเคก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว จะทายานะคะวันนี้มียาให้ทุกอย่างไม่ต้องคิดแล้วนะคะแล้วก็พวกนี้เป็นพันธุกรรมด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องเราเป็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะคะ run through family นะพ่อแม่พี่น้องเราเป็นเราก็ไม่น่ารอดแต่เราจะมาเร็วไม่เร็วขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลตัวเองแค่ไหนทากันแดดไหมเจอแดดบ่อยไหมถ้าเจอก็มาเร็วนะคะแต่ว่ายังไงก็หนีไม่พ้นเพราะว่ายีนเป็นตัวกำหนดนะเราได้ยีนมาหนีไม่พ้นหรอกนะคะโอเค
อ่ามีคนเพิ่งมา
เพิ่งมาจบแล้วไฮไลท์
มาจบแล้วค่
จบแล้ว
จบแล้วไปดูในไลฟ์ต่อนะคะแล้วก็สุดท้ายฝ้าวันนี้มาฝ้าเยอะมากฝ้าทั่วประเทศเลยแล้วฝ้าตอนนี้เป็นฝ้าที่ไม่โดนแดดคนไข้หมอแนทไม่โดนแดดนะแต่ทำไมเป็นฝ้าวันนี้
ะ
80% คือแม่ครัวจากร้านอาหารทั่วโลกนะคะอเมริกาแม่ครัวอังกฤษแม่ครัวสวีเดนแม่ครัวแล้วฝรั่งเศสฝรั่งเศสนะคะหมอแนทไปต่างประเทศนี่ได้กินอาหารไทยแน่นอน <laughs> เพราะว่าแม่ครัวไอร้อนมา360องศา ไม่ออกแดดก็ไม่รอดไอ อันนี้ตัวกระตุ้นชัดเจนคนชอบซาวน่าหนีไม่พ้นแน่นอนนะคะแล้วก็คอมพิวเตอร์มือถือแท็บเล็ตตอนนี้ผู้ชายมาเยอะนะคะผู้ชายเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆผมไม่ได้ออกแดดเลยครับ แต่ผมอยู่กับหน้าจอเกิน8ชั่วโมงไหมคะ
เกิน
เกินไม่น่ารอดนะคะทากันแดดไหมคะโอ้ทาครับทาเมื่อไหร่คะอ๋อปีที่แล้วตอนฝ้าขึ้นแล้วเห็นหรือยังเขาเรียกอะไรบัวหายล้อมคอกเข้าใจเนาะนะคะโอเค อ่ะมีคำถามอีกไหม ถ้าไม่มีคำถามแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนมากเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะถ้าเกิดคนไข้อนุญาตให้ไลฟ์เมื่อกี้ยังไม่รู้น้องเขาอนุญาตหรือเปล่าเราไลฟ์
ใช่ค่ะเพิ่งขอเมื่อกี้เลย
เพิ่งขอเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะคะขอบคุณคุณมีมากแล้วก็ยังไงส่งรูปมาจากนิวซีแลนด์หน่อยนะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้